นี่นะครับวันนี้นะครับเราจะไปที่ไหนกันมาดูมาดูตอนนี้มันเทศกาลอะไรครับก็เทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับเมกเชื่อแล้วว่าอยู่ตรงเนี้ยทุกคนก็ต้องรู้แล้วว่าเมกกำลังจะไปที่ไหนนะครับ วันนี้นะครับผมเมกอยู่ที่ร้าน ÅLAND นั่นเอง ให้ทายเลยมา ÅLAND ต้องทำอะไรมากินข้าวไม่ใช่นะครับผมก็ต้องมาเปลี่ยนลุคหน่อยเพราะว่าอะไร New Year New Look New MAIAKE บอกเลยนะว่าวันนี้เมกจะมาเลือกแต่งตัวในแบบที่เมกไม่ค่อยได้แต่งสีสันต่างๆเพราะปกติใน ไอ จี เมกเปิดไปฮะก็จะมีแต่อะไรชุดหมอชุดแบบไม่ก็แบบสีขาวสีดำอย่างเงี้ยวันนี้อยากเปลี่ยนสีบ้างลุคไหนของ MAIAKE เนี่ยถูกใจใครบ้างเนี่ยไปตามมาดูกันเลยฮะ เมกเห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งนะครับเห็นแล้วหนึ่งนี่นี่นี่พี่อันนี้ เห็นแล้วตัวหนึ่งเพราะว่าวันแบบหนาวคิดว่าต้องแบบความอบอุ่นอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยหนึ่งแล้วแต่มันจะไม่ complete นะเพราะมันต้องควรจะมีสีเขียวด้วยเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้หัวสีแดง สีเขียวเข้ากับหัวสีแดงได้ได้ก็ใส่กับกางเกงยีน กางเกง กางเกงอันนี้จะลองใส่กับกางเกงอันนี้ครับ ใส่แล้วกลัวจะกลัวจะเท่เกินไปครับ ไม่ใส่แล้วแบบมองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้มืดมาก ได้นะ แต่มันก็แบบเขินนะไม่ปกติไม่ไม่ค่อยได้ใส่สีแบบสีแดงสีเขียวสีอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้ใส่แต่เรามาในคอนเซปต์ New Year New Look New Me นะครับผมก็ ก็ก็ต้องสีแดงสีแดงก็ต้องได้อะเอาดีๆจะรอดหรือจะร่วงทุกคน รอดรอดครับ เสื้อตัวนี้นะฮะ กับ งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ New Year New Look ทั้งห้าลุคของเมกนะครับบอกเลยว่าวันนี้สนุกสุดๆเลยเมกได้ลองทั้งชุดที่เมกไม่เคยใส่เพราะว่าเมกชอบ ÅLAND มากๆครับยิ่งกางเกงเนี่ยกางเกงสวยมากๆเลยแล้ว แล้วบอกเลยว่าใส่สบายมากๆนะครับ ÅLAND นี่คือแบบวายดีมันเหมาะสมกับ New Year New Look จริงๆนะครับก็สำหรับ อี พี หน้านะเมกจะไปที่ไหนทำอะไรอย่าลืมติดตามนะครับรีบกดสั่นกระดิ่งด้วยอ่าเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันครับทุกคน